สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ อาจจะเป็น คลิปโค้งสุดท้ายครับผม เลขที่ว่าผมได้มาเนี่ยคือเป็นเลขจากวงในครับจากเฮียตี๋ ผมเอาของเฮียตี๋ลงประมาณสักสามวันสี่วันที่แล้วครับ อันนั้นคือ รอบแรก นี่คือเลขโค้งสุดท้าย แต่หากว่าทุกคนได้เบิ่งเนี่ยผมคิดว่าทุกคนอาจจะได้เบิ่งก่อนเลขออกอยู่ครับเพราะว่าหลังวันหลังวันที่เลขออกนี่คือวันที่เลขออกนี่คือผมจะบ่เอาลงเนาะเพราะว่าทุกคนอาจจะไม่ไม่มีเวลาไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ มื้อนี้ครับ เฮียตี๋ครับเพิ่นได้เลขวงในมา รอบที่สองเป็นเลขโค้งสุดท้ายเพิ่นมา เบิ่งจากตัวเลขแล้วมีโอกาสไหม เราบอกเลยครับว่ามันเป็นเลขที่แปลกเป็นเลขที่แปลกพอสมควร ผมเลยถามว่าแล้วเลขที่ว่างวดแรกที่ว่าเขาให้มาเนี่ย เฮียตี๋มักบ่ แล้วก็บอกว่ามักอยู่นะแต่ว่าผมก็บอกกับเฮียตี๋ตั้งแต่รอบแรกแล้วครับว่า มันอาจจะไม่มาก็ได้เพราะว่าเป็นอย่างเพราะว่ามันดังมากครับ มันดังเกินไปอะไรกับมันหาหาบ่ได้แล้วนะในกรุงเทพ เลขดังๆนี่ส่วนใหญ่คือมันจะบ่มาดีนะครับ ทั้งผมแล้วก็ทั้งเฮียตี๋เนี่ยเป็นคนบอก แต่ว่าอันนี้คือเป็นแค่ความรู้สึกเฉยๆครับบ่ฮู้ว่ามันจะมาหรือบ่มาแต่ว่าวงในเขาให้มารอบแรกก่อน มื้อนี้ ผมขออนุญาตบอกเลขวงใน โค้งท้ายครับของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด มื้ออื่นเลขก็ออกแล้วครับ ขอให้ออกนะครับเนาะให้ออกเลย ผมบอกก่อนว่ามันเป็นเลขแปลกครับงวดนี้หรือมันอาจจะมากก็ได้เพราะว่า หาเก่าหนึ่งมันดังหรืออาจจะมาหาเก่าสองบ่ เพราะว่านี่เลขที่ผมถืออยู่นี่ครับ เฮียตี๋เราได้มาเนี่ยคือมันมีห้าเก้าสองนะครับ มันมีห้าเก้าสอง เห็นบ่เพราะว่าหาเก้าหนึ่งดังหลายศูนย์เก้าหนึ่งดังหลาย มาหาเก้าสองซ้ำจังสี่บ่ บ่แน่เขารอบแรกเขาอาจจะหลอกล่อให้เฮามัก มันดังหลายมันชนกันหลายหลายเจ้าแห้งมันอาจจะมาก็ได้ วงในโค้งท้ายครับเลขที่ เขาให้เฮียตี๋มาครับคือเลขห้าเก้าสอง แปดสี่สอง นี่ครับ ชุดแรก แล้วก็ ศูนย์เก้าสี่แล้วก็หกหกหนึ่ง นี่ครับคือเลขโค้งท้าย มีห้าเก้าสองกับแปดสี่สอง แล้วก็ศูนย์เก้าสี่แล้วก็หกหกหนึ่ง นี่คือเลขโค้งท้ายจากวงใน เฮียตี๋เราก็เลยว่าครับ รอบแรกนะมีมีแต่เลขสวยๆได้รอบแรกที่ว่าวงในเขาให้มาเขาให้มาศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง อ่าห้าเก้าหนึ่งห้าหกหนึ่งเห็นไหมครับ แต่ว่ามันอาจจะสวยเกินไปมันดังหลายเจ้ามากมันอาจจะให้มาก็ได้ มันอาจจะมาห้าเก้าสอง เหมือนที่ว่ารอบที่สองรอบที่สองก็ได้เหมือนที่ว่าครับบางคนอาจจะว่า เขาให้มาเนี่ยบางทีมันอาจจะหลอกล่อให้เฮาซื้อตัวนั้นหลายเกินไปให้เฮามักตัวนั้นหลายเกินไปเอ็นเอียงให้เราชอบแต่สุดท้ายมันก็บ่ออกแต่อันนี้เห็นบ่ครับมันก็ใกล้เคียงกับเลขตัวเก่า แต่กับผมกับบ่ฮู้นะครับมันจะมาหรือบ่มาเนาะครับแต่ว่าผมบอกกับเฮียตี๋เนี่ยคือบ่ขาดคำตรงที่ว่ามันอาจจะไม่มาก็ได้ แต่กับบ่ฮู้ครับว่ามันจะมาหรือบ่มาแต่ก็อยากให้มาแหละครับ มื้อนี้ครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะทุกคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้อยู่เนี่ยก็ลองพิจารณามึงครับ ก็คืออย่างน้อยคือเฮียตี๋คือแกอยากเอามาให้ทุกคนได้เป็นแนวทางอยากจะให้เอามาไว้พิจารณาครับ ออกไม่ออกก็คือไม่รู้ครับเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับโชคขึ้นอยู่กับลาภเนาะขึ้นอยู่กับวาสนาครับว่า มือที่ว่า หมุนเลขเนี่ยมันจะออกตามเลขไผบอแต่กับภาวนาครับอยากให้มันออกตามที่ว่าเลขที่บอกไปนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นเลขที่ละที่ ผมเคยเอาลงก่อนเป็นความฝันหรือจะเป็นเลข โค้งท้ายนะครับเนาะหรือว่าผู้ใดมักเลขตัวใดครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าผมก็อยาก เอาเลขนี่มาให้ทุกคนเป็นแนวทาง ตอนแรกว่าผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เล่านะอาจจะบ่มีแล้วล่ะโค้งสุดท้ายแต่ส่วนไหนก็ที่ไหนได้ครับมีเฉยเนี่ยตอนที่ว่าผมนั่งนั่งไอ้บอกอยู่ตอนนี้คือ จะหนึ่งทุ่มแล้วครับจะหนึ่งทุ่มละเพราะว่าผมเพิ่งคุยจากเฮียตี๋เสร็จประมาณหกโมง กว่าๆนี่ เราถามว่า แล้วแต่ผมเด้อว่าผมจะ เอามานั่งบอกบอแล้วแต่ผม ผมก็ว่า สมมุติว่าถ้ามันออกละเฮียแต่ผมถ้าผมมาบอก บางเทื่อผมก็คิดกันไหนเพราะว่าเนี่ยระยะเวลามันจ่อๆนะครับเพราะว่าหลายๆเทื่อครับผมจะไม่ค่อยเอาคลิปลงวันที่เลขออก เพราะว่าหลายๆคนครับจะไม่ค่อยได้ดูเลข ประมาณนั้นครับผมก็เลยว่า ผมก็เลย บ่ค่อยอยากเอาลงมาไหนเพราะว่าเลขออกนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็เลยอยากเอามาให้ทุกคนได้เบิ่งไว้พิจารณาซื่อๆว่าเลขที่เฮาเบิ่งเนี่ยเฮาจะมักบ่เนาะ แต่ว่าผมบอกก่อนครับว่า เลขทุกตัวที่ว่าผมเอามาให้ทุกคนได้พิจารณานี่คือผมบอกก่อนว่าผมไม่รู้ครับว่ามันจะออกหรือไม่ออกเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับมันเป็นเพียงแค่ความฝันแต่ว่าบังเอิญว่าหลายๆเจ้าที่ว่าผมเอามาบอกเนี่ยเลขมันใกล้เคียงกัน เยอะมาก นะครับและอีกอย่างหนึ่ง มื้อนี้เฮียตี๋ครับแล้วก็บอกอีกกับผมรอบนึงว่า เลขที่ว่าได้ชุดได้เลขชุดชุดนี้มาเนี่ย คือ ไม่ใช่เลข คนที่ว่าเฮียตี๋เราไปเอาเลขนะครับ แต่ว่าเราไปเอา เลขเนี่ยคือมันจะอีกคนนึง แต่ว่าเลขโค้งท้ายนี่คือเฮียตี๋แกไม่ได้ขับรถเดินทางไปหา พี่คนนั้น รอบแรกน่ะคือขับรถไปเอาถึงที่ แต่รอบโค้งท้ายนี่คือพี่เขาโทรมาหาเฮียตี๋ แล้วก็พี่คนนั้นครับเขาบอกว่าเขาเนี่ย ได้เลขมาจากอีก กลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งครับ แล้วก็เอาเลขห้าเก้าสอง แปดสี่สอง ศูนย์เก้าสี่ หกหกหนึ่งคือได้เลขมาอีกจากคนหนึ่ง เอามาบอกเฮียตี๋ บางคนอาจจะสับสนว่าเอ้าเลขผู้ใดวงในผู้ใดหลายคนแทน ไม่ต้องสับสนครับ คือวงในนะครับเนาะมันอาจจะมีหลายคนหลายหลายเจ้าใช่ไหมครับว่าอาจจะมีแบบ ทั้งรอบแรกรอบสองใช่ไหม แต่ พี่คนที่โทรมาหาเฮียตี๋เนี่ยคือเขาบอกว่าเขาได้เลขชุดนี้มาจากน้องอีกคนหนึ่ง คนเนี่ย อาจจะมั่นใจได้หรือมั่นใจบ่ได้คือ แกบอกครับแต่แกบอกว่า มันมีโอกาสมาพอสมควรเพราะว่าเลขที่ว่า เฮียตี๋ได้มารอบแรกมันเป็นเลขที่อาจจะเป็นเลขหลอกอาจจะเป็นเลขแบบว่าเขาให้เฮาเบิ่งหลายๆชอบเยอะๆและเขาให้อีกรอบนึง รอบสุดท้ายแต่ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยคือปกติเฮียตี๋นี่คือแกจะได้จากคนคนเดียวนะ รอบแรกก็คนนี้โค้งสุดท้ายก็คนนี้แต่รอบนี้คือแตกต่างจากพิเศษจากทุกงวดเลยครับเพราะว่าเลขที่ได้มาคือที่ว่าผมบอกไปเนี่ยคือ พี่ในวงในแกได้มา กับคนที่ว่า สนิทสนิทเลยจริงๆนะครับ จากคนแบบคักๆเลยสินะ เฮียตี๋เราก็เลยบอกว่า กบหน้าจะเอาไปบอกต่อหรือจะเอาไปเล่ากันแล้วแต่นะผมก็เลยว่า ถ้ามันพิเศษเพราะพอนี้ผมก็อยากเล่าได้สมมติถ้ามันออกมาสิ ก็สิได้พ่อเดียวบอกได้ หน่อยหนึ่งสินะครับ นะครับ ผมกับบ่ฮู้ครับว่ามันจะมาหรือบ่มาบ่ฮู้กันนะตอนแรกผมก็คิดว่า ผมจะบ่เล่าโดยซ้ำเลยแต่อย่างน้อยเอออย่างน้อยมันก็โอเคครับและอีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะมีหลายๆตัวครับที่ว่ามัน มีตัวเลขที่ว่าคนเขาฝันได้คือห้าเก้าสองเนี่ยก็มีหลายเจ้าเหมือนกัน ระวังครับห้าเก้าสองอาจจะเป็นห้าหกสองก็ได้ตีลังกานะครับเนาะ แล้วก็แปดสี่สองเนี่ยก็จะมีอยู่ สองสามเจ้าเหมือนกันครับแปดสี่สอง แต่ว่าศูนย์เก้าสี่เนี่ย จะบ่ค่อยมีปานใดมีแค่ไม่กี่เจ้าเหมือนกันศูนย์เก้าสี่ มันดังศูนย์เก้าหนึ่งหลายครับอาจจะมาศูนย์เก้าสี่ เป็นไปได้บ่ล่ะ นะครับเนาะงวดที่ผ่านมาออกห้าศูนย์สี่งวดนี้ออกเก้าศูนย์สี่กับพ่อแห้งล่ะครับ เนาะแต่หกหกหนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่แปลกมากเลยหกหกหนึ่งผมถามว่า เฮียตี๋มักเลขใดมากที่สุดเฮียตี๋แกก็ตอบไม่ถูกเนาะครับเนาะแล้วก็แกก็ตอบไม่ถูกกันเพราะว่าแกก็เป็นคนที่ว่า มักซื้อเลขแบบ สามตัวอยู่แล้วใช่ไหม แกก็เน้นเลขสามตัวเหมือนกันแกก็เลยว่ามักเลขนี่แหละ ก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งก็ลองใส่วิจารณญาณครับในการรับชมก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเบิ่งแล้วก็เอาไว้เปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางนะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าอยากเอาลงให้ทุกคนเบิ่งก่อนสักมือนึงเพราะว่าจะได้เอาไปเปรียบเทียบกับของคนอื่นใช่ไหมแต่ถ้าเราชอบเราก็ลองจดไว้ครับแต่ถ้าเราไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเป็นเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าอนาคตเลขมันจะออกตัวไหนครับแต่ก็ไปลองเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ดูสัก ใบสองใบเพื่อเราอาจจะได้โชคแต่ถ้าหาบ่มักเฮาก็บ่เป็นหยังครับแค่เขาเอามาเบิ่งเปรียบเทียบไว้ ก็ยังดีครับแต่ถ้าหากว่าเลขมันเข้างวดหน้าผมก็จะได้ตามต่อนะครับเนาะเพื่อบางทีอุ้ยเลขชุดนี้โค้งท้ายมันอาจจะเข้าผมบอกกันก่อนครับว่ามีเลขของเฮียตี๋ครับโค้งท้าย งวดเมื่อกี้ที่ว่าผมบอกไปเฮียตี๋คือแกเคยให้เลข โค้งท้ายคือเจ็ดศูนย์สี่กับห้าศูนย์สี่มาแล้วนะครับแล้วมันมันก็มาออกงวดนี้ครับ เห็นไหมครับแกเคยให้โค้งท้ายห้าศูนย์สี่แต่ว่ามันไม่ตรงงวดมันมาออกตามหลัง งวดนี้ โค้งท้ายครับเฮียตี๋ แกอาจจะให้ตรงๆก็ได้ นะครับมันไม่เป็นเลขเฮียตี๋ครับไม่ใช่เลขเฮียตี๋แต่เป็นเลขวงในที่ว่าเฮียตี๋แกได้มา อย่างหน่อยก็ดีนะครับแกยัง เอาแนวทางครับมาเดมาบอกว่าตัวนั้นตัวนี้ให้ทุกคนได้พิจารณาครับ กันแล้วแต่โตเด้อกบหน้าตัวสีเราหรือบ่บอกกันแล้วแต่ ผมก็ อย่ามันออกเนาะผมก็เลยมามาบอกให้ทุกคนได้พิจารณาครับก็ลองมั้งครับแต่หากว่า อาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งถือว่าเลขมันเข่าสามตัวผมอาจจะเอาลงให้ทุกคนได้ดูอยู่แต่ว่าถ้าเลขมันเข่าสองตัวแบบไม่จังสินะผมผมจะบอกเอาคลิปย้อนหลังให้ทุกคนดูสินะเพราะว่าทุกคนก็ คือว่าครับเนาะอยากได้เลขสามตัวผมก็พยายามหาแนวทางแต่ละที่ครับมาให้ทุกคนได้พิจารณา ไม่ว่าใครครับฝันเขาก็อยากเอาแนวทางมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณาออกไม่ออกไม่รู้ครับมีแต่คนก็อยากนำเสนอตัวเลขของแต่ละแต่ละคนครับเนาะเพราะว่าบางพื้นที่ก็อาจจะฝันแม่นบางคนก็อาจจะฝันแบบตรงๆก็ได้ก็เอามาเปรียบเทียบกันดีกว่า ก็ อยากให้ทุกคนครับถูกเลขถูกลอตเตอรี่งวดที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดพอสิได้เงินใส่นะครับเนาะแต่ละงวดแต่ละเดือนไป อย่างน้อยก็ บ่มีอะไรครับขอบคุณ จากใจครับที่วันนั่งรับชมรับฟังอ่าโทรศัพท์ผมบางทีผมบอกดังเต็มที่เลยครับอาจจะได้ยินช้าหน่อยนึงนะครับเนาะอาจจะได้ยินไม่ชัดหรืออาจจะได้ยินค่อยเพราะว่าโทรศัพท์ผม มัน มันล้วนครับมันล้วนแล้วมันตก แล้วก็ฟ้า ฟ้าฝนมันร้องครับ มันครึ้มโทรศัพท์มันก็เลยค้างเสียงมันก็เลยแบบ เบาไปเลยครับเอาไปซ่อมสองรอบแล้วก็ตัวนี้แหละตัวที่ว่าผมนั่งบอกอยู่ครับ อย่าเพิ่งว่ากันนะครับเนาะเดี๋ยวหลังจากที่เลขออกครับอาจจะได้มา ชมคลิปย้อนหลังถ้าหากว่าเลขมันเข้าสามตัวแต่ถ้าไม่เข้า กับพี่พิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะไม่สามารถล่วงรู้ได้แต่ก็อยาก อวยพรให้ทุกคนครับโชคดีมีชัยครับซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนไว้ก็ขอให้ถูกนะครับเนาะสามตัวตรงๆสามตัวท้ายหรืออาจจะเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าที่สี่ สาม ที่สองหรือโชคดีจากในการซื้อเสียงเลขตัวไหนก็แล้วแต่ครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับเนาะขอบคุณหลายๆมันๆครับผม